มิตซูบิชิไททันปี 2019 มาติดตั้งชุดหุ้มเบาะกับทางช่างเล็กชัยประสิทธิ์ออโต้พรมรถยนต์ 5D บางเขนหน้าร้านอยู่ห่างบิ๊กซีเอ็กตารามอินทราเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นแบบสวมทับครับผม ช่างเล็กเก่งเก่งแต่งานสวมทับล่ะครับ ผู้ใดอยากได้งานดีๆ สวมทับแล้วเนียนๆเข้ารูปงามๆจังสี่เด้อ มาหาช่างเล็กครับผม ช่างเล็กติดตั้งเองทุกคัน ขอบข้างเห็นไหมขอบข้างตรงนี้นะ ถ้าหนังหนาเนี่ยมันจะไม่มีริ้วให้เห็นเลยครับ มันจะบ่เป็นริ้วเป็นริ้วเนาะพี่น้องเนาะ เบาะเดิมเป็นเบาะผ้าครับ สวมทับเข้าไปเลย เดี๋ยวเข้าไปเบื้องด้านคนขับ ด้านคนขับนะครับ หนังสีดำเดินลาย VIP เย็บขึ้นรูปสีบัวใส่จะไม่ใช้ 5D หนัง 5D นะครับ เพราะว่าหนัง 5D อ่ะมันบาง นั่งสีไปสีมามันลอกมันถลอก ของเราเป็นแบบอัดเย็บขึ้นรูป เย็บลายขึ้นเลยนะครับมิตซูบิชิไททันปี 2019 ติดตั้งเสร็จเรียบร้อย หุ้มเบาะหนังแบบสวมทับ ชัยประสิทธิ์ออโต้บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราพี่น้องครับ